อ่ะทีนี้ค่ะใครที่ว่ารอกินเรียนชุมพรอยู่ตอนนี้พี่บ่าวอูนะ
ครับ อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะท่านก็ได้ตัดทุเรียนมีดแรกค่ะเป็นการเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนค่ะ นายวิซ่าภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนางอูตงเมยค่ะกงซุนใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำสงขลาก็ได้รวมกิจกรรมตัดทุเรียนมีดแรกค่ะเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การันตีคุณภาพพร้อมกับกระตุ้นถูกภาคส่วนให้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพของทุเรียนณแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอท่าแซะหมู่เก้าตำบลฮงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะโดยผู้ว่าชุมพรค่ะท่านก็บอกว่าการจัดกิจกรรมวันเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักธุรกิจนะคะผู้ประกอบการตลอดไปจนถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดชุมพรได้รู้และว่าตอนนี้ค่ะเริ่มฤดูกาลทุเรียนของจังหวัดชุมพรแล้วและก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคกันค่ะว่าจังหวัดชุมพรผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพรสชาติหวานมันกรอบร่อยแล้วค่ะโดยมีเกษตรกรนะคะมีการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนอยู่เสมอตั้งแต่การใช้ต้นพันธุ์ที่ดีการดูแลบำรุงรักษาตลอดจนการเก็บเกี่ยวให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพรวมไปถึงกระบวนการส่งออกค่ะที่รักษาคุณภาพจนถึงมือผู้บริโภคกันเลยโดยคำนึงถึงความต้องการของตลาดเป็นสำคัญค่ะ
อืม อืม ครับทางด้านของนายสุบรรณรักทองเกษตรจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่าการผลิตทุเรียนของจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นแหล่งผลิตสำคัญของภาคใต้ได้คาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีปริมาณผลผลิตทุเรียนออกสู่ตลาด สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตันเริ่มออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมิถุนายนและกระจายถึงเดือนธันวาคมนะครับโดยการกระจายผลผลิตไปยังผู้บริโภคภายในประเทศและต่างประเทศเป็นสำคัญคือการส่งออกทุเรียนผลสดไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนนับเป็นตลาดสำคัญเนื่องจากว่ามีลงรับซื้อทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้อยู่แค่ชุมพรเนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังกระจายผลผลิตผ่านวิสาหกิจชุมชนศูนย์คัดแยกผลไม้ชุมชนสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรโมเดิร์นเทรดไปรษณีย์ตลาดออนไลน์การตลาดค้าผลไม้ภายในจังหวัดการจำหน่ายตรงให้กับผู้บริโภคการจัดกิจกรรมในวันนี้ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการเปิดฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนตัดทุเรียนมีดแรกไปแล้วกิจกรรมการสาธิตการตรวจวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนการแสดงนิทรรศการทางวิชาการการชิมทุเรียนและผลิตภัณฑ์จากทุเรียนด้วยครับ
ทั้งนี้นะคะตามที่จังหวัดชุมพรได้ข้อความร่วมมือนักตัดนักคัดทุเรียนทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่ที่อีค่าไปตัดทุเรียนในจังหวัดชุมพรไม่ว่าอีเป็นเกษตรกรหรือว่านักตัดนักขัดอิสระนักตัดนักขัดของสถานประกอบการหรือว่าลงค่ะให้มีการขึ้นทะเบียนนักตัดนักขัดทุเรียนจังหวัดชุมพรโดยข้อมูลของวันที่แปดมิถุนายนหกหกค่ะมีผู้ที่ขึ้นทะเบียนแล้วจำนวนเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดรายก็แบ่งเป็นนักตัดนักขัดประเภทเจ้าของส่วนห้าร้อยสี่สิบสองรายนักตัดอิสระสองร้อยหกสิบแปด
อื ม
ราย แล้วก็เป็นนักตัดข้องลงอีก แปดสิบสาม ราย รวมไปถึงหัวหน้าทีมตัดข้องลงอีก ยี่สิบแปด ราย แล้วก็มีเกษตรกรมือตัดข้องลง แล้วก็มือตัดอิสระค่ะ
อืม
เขาก็นำเรียนแล้วมาให้ตรวจวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์น้ำหนักในเนื้อทุเรียนทางแปดอำเภอ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึง แปด มิถุนายน หกหก แล้วจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า ตัวอย่าง มีปริมาณผลผลิตที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวได้ สองพันห้าจุดหก ตัน เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด ชะนีร้อยละ หนึ่งจุดสองสอง แล้วก็พวงมณีร้อยละ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะคะ
เห็นเรียนในยึดอดใจไม่ได้แล้วนะลวงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ
อ่า แมทกันอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ว่าเป็นคอ่ทุเรียนชอบกินทุเรียน
เอ อ
ตอนนี้เรียนชุมพรออกแล้วนะอืม
ครับนาส่วนร้อยกว่าบาทนะครับเขาบอกที่จีนนี่โลห้าร้อยเลยทุเรียนนะครับ
ค่ะ